สวัสดีครับ มาพบกับเกมเทสในเกม Monster Hunter Y ใครที่ผ่านเข้ามาดูแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ
I heard from the others.
Yes.
วันนี้ก็ ไปหาบอส ตีง่ายๆกันก่อนแล้วกัน ถ้าใครอยากให้ เจอบอสตัวไหนก็ คอมเมนต์กันมาไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะลงให้
Let's be on our way.
Okay, let's move out.
อืม
We received supply items. Don't let them go to waste.
ตอนนี้ผมก็เพิ่งหัดเล่นแรกๆ ยังไม่ค่อยรู้อะไรเยอะมากเท่าไหร่ แต่ถ้า ใครรู้อะไรก็มาพิมพ์ในคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หลบได้ โอ้ยโอ้ย มา ไม่โดน ใครที่มีเกมนี้ก็ มาเล่นด้วยกันได้นะครับ โอ้โห เสีย เกรดแดงที่เก็บไว้ ว้าว นี่คือบอสตัวที่ ตั้งแต่เปิดเกมมาก็น่าจะเป็น บอสที่น่าจะง่ายที่สุดแล้ว อ่าตอนนี้มันหนีแล้ว
The terrain there!
ไป
I think we can use it in combat!
ตอนนี้น่าจะใกล้ตายแล้ว ยังไงก็ เอ้ย ไม่โดน เรียบร้อย ผ่านมาได้ เดี๋ยวยังไงก็ จะลงคลิปใหม่เรื่อยๆ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
This is a rare research opportunity. Can't let it go to waste.